ครับผมสวัสดีครับ ชาวคนเขา สูตรไล่เพลี้ยไล่ไรแดง สูตรที่สาม เพิ่งไปได้มาจากพี่ๆแถวบ้านครับ พี่ๆเขาแนะนำมาก็เลยจะลองดู อุปกรณ์ก็มีเหล้าขาวครับขวดเล็กหกสิบบาท ยาเส้นครับสองห่อ น้ำส้มสายชูนี่ประมาณอันนี้ประมาณสี่ร้อยมิลลิลิตรครับสี่ร้อยมิลลิลิตรผมจะหมักในขวดลิตรครับ อันดับแรกเลยแล้วก็ เหล้าขาวเทเหล้าขาวกัน อันนี้จะหมักไว้ประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองคืนก็นำมาใช้ครับ อันนี้หมักไปพร้อมกันใช้พร้อมกันครับ นี่ผม เพิ่งหมักเหมือนกันคลิปแรกเลยหมักให้ดูด้วยเลย นี่ก็ เหล้าขาวครับ สามสิบดีกรีขวดเล็ก <coughs> เหล้าขาวของจริงครับ <coughs> เอ้ย ร้อนท้องเลยต้มไก่ดีกว่า <laughs> เสร็จแล้ว น้ำส้มสายชูต่อครับ สี่ร้อยมิลลิลิตร ประมาณ สี่ถึงห้าร้อยมิลลิลิตร ครับกะเอาครับ อันนี้ไม่เติมน้ำเปล่าครับ นี่หมักเพียวๆเลยแล้วเรามากรองเอาใช้ อัตราการใช้พี่เขาบอกว่า น้ำหนึ่งลิตรต่อหนึ่งช้อนโต๊ะครับผสมเจือจางน้ำเปล่าน้ำหนึ่งลิตรน้ำเปล่าหนึ่งลิตร ตอนนี้หมักไว้แล้วหนึ่งถึงสองคืน ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะครับฉีดพ่น ช่วงเย็นๆ เหมือนเดิมครับ เจือจางให้น้อยครับแล้วค่อยเพิ่มปริมาณเอาถ้าว่า ถ้าอยากใจร้อนครับ อันนี้เราก็ ใส่ยาเส้นเข้าไป โอ้เราข่าวของจริงอะ ไม่น่าลองให้ดูเลย อันนี้ใส่สักสองห่อครับพี่เขาบอกใส่สักสองห่อ ผมก็ยังว่ามันจะเยอะไปหรือเปล่าครับเดี๋ยวลองดูครับใส่ไปเลย สองห่อนี้น่าจะเหมาะกับขวดใหญ่นะ หมดนี้ก็ เกือบร้อยฮะเก้าสิบบาท สุดไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าเรามาลองดูสูตรอื่นผมว่า มัน มันไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่มันช่วยบรรเทาอาการ แล้วก็มาเหมือนเดิม เหมือนมันหนีไปอะ หนีแล้วมันได้กลิ่นกลิ่นกลิ่นเหม็นๆแล้วมันก็หนี มันไม่ช่วยฆ่าเลย ตายยกลังอย่างเงี้ย ก็หาวิธีไปเรื่อยๆครับ อืมไม่อยากใช้เคมีผม ไม่อยากใช้อะ มันยังไงไม่รู้อะ เคมีเป็นอาวุธชีวภาพเลย ก็เลยใช้แบบนี้ดีกว่า พอมันเทา ไม่ได้ซีเรียสเรื่องดอก เรื่องผลประโยชน์ ใช้แค่พอประมาณครับ มีโทษและมีประโยชน์เหมือนกันครับพวกนี้ ใส่เลยทีเดียว หมักไว้หนึ่งคืนครับ หนึ่งถึงสองคืนก็ได้ ถ้าใครอยากได้แรงๆ แล้วก็กรองเอาน้ำมาใช้ครับ อัตราการใช้ก็หนึ่ง น้ำมันเนี้ย น้ำหมักเนี่ย หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตรครับ ที่เขาแนะนำมา ผมก็ว่าจะใช้ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผสมน้ำเปล่า ของแรงทั้งนั้นเลยอะ น้ำส้มสายชู เหล้า ยาเส้น ประมาณนี้ก่อนครับ ลองเขย่าดูก่อน แต่ทำไมน้ำไม่ดำมาสิ ทำไมของพี่เขาดำ เดี๋ยวลองดูครับ ก็ประมาณนะครับ ที่เหลือเราก็ไปหมักน้ำเปล่าไว้ ไว้ใช้ต่อ ผสม ลองใช้หมดครับ ก็ประมาณนี้ครับ อัตราการใช้ก็ น้ำหมักหนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตร ถ้าใครจะเพิ่มน้ำก็ใส่ตามอัตราไปครับ ประยุกต์เอา นี่ผมก็ได้สูตรจากพี่เขามา เขาแนะนำมา เขาจะลองดูครับ ทุกสูตร ลองให้รู้ครับ ครับ สวัสดีครับ